ชาววันพฤหัสบดีนะต้องบอกว่าเป็นคนหนักเอาเบาสู้นะคะเป็นคนที่มีความเพียรพยายามนะเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเลยนะไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอุปสรรคนะบททดสอบนะจะมากมายขนาดไหนก็แล้วแต่ต้องบอกว่าเขาไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้นะ มีความอดทนสูงนะอดทนได้สูงอดทนได้นานนะคะมีความพยายามมีความอดทนมากนะคะมีความสามารถรอคอยสิ่งต่างๆได้อย่างนานนะถ้าเกิดว่ามีอะไรที่จะต้องรอคอยนะเขาจะรอคอยหรือว่ามีความอดทนที่จะรอคอยได้นานมากกว่าคนวันอื่นๆเลยด้วยซ้ำนะดูจากพลังงานนะต้องบอกเลยว่าเป็นคนมีความเพียรพยายามและมีความเชื่อมั่นนะ ในเรื่องของผลของการกระทำเชื่อว่าทำอะไรได้อย่างนั้นเชื่อว่าทำดีย่อมได้ดีเชื่อว่าทำในสิ่งที่เหมาะสมก็จะได้สิ่งที่ควรค่านะเขาจะมีความมุ่งมั่นมีความมานะมีความพยายามนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในคุณงามความดีเชื่อมั่นในเรื่องของกฎแห่งกรรมด้วยคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนาะอะไรอีกที่เป็นนิสัยและตัวตนของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี นะต้องบอกว่าเป็นคนใจดีใจบุญสุนทานเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คนชอบทำบุญชอบให้ทานนะชอบ อยู่ในศีลในธรรมเนาะรักษาศีลนะ ทำบุญสุนทานใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือผู้คน คนเกิดวันพฤหัสบดีมีโอกาสร่ำรวยมีโอกาสมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือเหลือเก็บเหลือแบ่งปันโดยสม่ำเสมอเพราะว่าเป็นคนจิตใจดีเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คนชอบทำบุญชอบให้ทานนะมีน้ำใจนะมีความเสียสละนะคะมีโอกาสร่ำรวยมีโอกาสมีเงินมีทองนะเป็นคนที่ใจดีใจปั้มนะชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะใจบุญสุนทานนะชอบช่วยเหลือนะคะ นิสัยอีกอย่างหนึ่งนะและตัวตนของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั่นก็คือนะเป็นคนที่คิดก่อนทำคิดก่อนพูดเขามีแผนนะมีแผนในการใช้ชีวิตนะมีการวางแผนในการใช้ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างจะคิดก่อนทำคิดก่อนพูดคิดก่อนลงมือทำสิ่งใดหรือตัดสินใจสิ่งใดจะเป็นคนที่คิดก่อนนะจะไม่ใช่คนที่หุนหันพลันแล่นนะ จะมีความ คิดมีสตินะมีปัญญาที่ดีนะมีสติมีสมาธิและมีปัญญาที่ดีนะคะ เป็นคนที่รักษาสมดุลของตัวเองได้ดีนะหรือเป็นคนที่ตื่นรู้นะเป็นคนตื่นรู้ได้เร็วนะคนวันพฤหัสอาจจะตื่นรู้ก่อนคนอื่นๆก่อนคนที่เกิดในวันอื่นๆเพราะว่าจะมีการตื่นรู้หรือว่ามีความเข้าใจนะชีวิตนะได้เร็วนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่ในศีลในธรรมชอบทำบุญชอบให้ทานชอบรักษาศีลชอบปฏิบัติธรรมเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะแล้วก็มีความรู้ความสามารถศักยภาพสูง มากๆนะเป็นคนที่เรียนรู้อะไรสิ่งต่างๆได้รวดเร็วนะเรียนรู้ได้เร็วพัฒนาตัวเองได้เร็วนะเป็นคนฉลาดมีความสามารถนะคะรักษาสมดุลอะไรต่างๆได้ดีเป็นคนที่ช่างคิดช่างทำนะมีไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีนะคะนิสัยและตัวตนอีกอย่างหนึ่งของคนที่เกิดในวันพฤหัสนั่นก็คือนะเป็นคนรักครอบครัวนะเป็นคนรักพ่อรักแม่รักพี่น้องรักครอบครัวรักมากนะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีครอบครัวก็จะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวเลยนะถ้ามีแฟนมีลูกมีหลานก็คือจะทุ่มเทเวลาทุ่มเทกายใจเพื่อครอบครัวนะเป็นคนรักครอบครัวมากเป็นคนซื่อสัตย์นะเป็นคนจริงใจรักใครรักจริงรักเดียวใจเดียวนะ เป็นคนที่มีความ จริงจังจริงใจในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ เป็นคนที่มีโอกาสที่จะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของ ชีวิตความเป็นอยู่ความมั่นคงหลักฐานนะและรวมไปถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของหลักของฐานของความมั่นคงในชีวิตด้วยนะคะ เป็นคนที่ มีโอกาสที่จะมีคู่มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะมีโอกาสเลยนะคะแล้วก็ลักษณะนิสัยและตัวตนอีกอย่างหนึ่งของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะนั่นก็คือเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมีความคิดเป็นของตัวเองนะมีความคิดเป็นของตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นกล้าที่จะพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดหรือรู้สึก เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักความยุติธรรมด้วยนะรักความยุติธรรมนะกล้าพูดกล้าตัดสินใจกล้าบอกกล้าที่จะสื่อสารในสิ่งที่ตัวเองโอเคหรือไม่โอเคอะไรต่างๆกล้าที่จะปกป้อง คนอื่นนะหรือว่ามีความแบบว่า ชอบปกป้องคนที่อ่อนแอกว่าอะไรอย่างเงี้ยจะมีความกล้าหาญในจุดนี้เป็นคนไม่กลัวใครนะเพราะว่ามีความเชื่อมั่นในความถูกต้องของตัวเองนะแล้วก็เป็นคนที่ดูแลหรือว่าใช้ชีวิตอย่างถูกต้องตามคำทำนองครองธรรมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะเชื่อมั่นในตัวเองนะคนที่เกิดในวันพฤหัสนะจะเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็กล้าที่จะพูดกล้าที่จะสื่อสารกล้าที่จะสั่งสอนแนะนำคนอื่นจะมีความกล้าหาญแบบนี้นะคะ จะเป็นคนพูดตรงด้วยบางครั้งบางทีพูดแบบสอนนะพูดแบบแนะนำพูดแบบสั่งสอนนะ มีความสามารถในเรื่องของการสอนการสื่อสารด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือนะเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือพูดจาสื่อสารอะไรกับใครก็คนก็ต้องฟังคนก็ต้องเชื่อนะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักกันบ้างนิสัยและตัวตนเกี่ยวเรื่องของความรักของคนที่เกิดในวันพฤหัสเป็นอย่างไรนะจริงๆแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็บอกไปแล้วนะว่า เป็นคนรักเดียวใจเดียวรักครอบครัวนะคะถ้ารักใครรักจริงรักเดียวใจเดียวเลยในเรื่องของความรักต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความกดดันในตัวเองคือจะเป็นคนพยายามจะเป็นคนรักที่ดีที่สุดในรอบด้านนะทั้งการดูแลเอาใจใส่อะไรต่างๆบางครั้งบางทีกดดันตัวเองมากไปเนาะไม่แทบจะไม่อยากให้ตัวเองผิดพลาดใดๆเลยพยายามจะเป็นคนรักที่ดีคนรักที่ใครอยู่ด้วยแล้วสบายใจนะเขาจะมีความกดดันในตัวเองค่อนข้างสูงนะเพราะ มีความเป็น perfectionist เหมือนกันนะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนาะในเรื่องของความรักมีความเป็น perfectionist จริงๆไม่ใช่เฉพาะเรื่องความรักหรอกทุกเรื่องอะนะมีความเป็น perfectionist คือพยายามจะทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบรวมไปถึงในเรื่องของความรักก็ต้องการความสมบูรณ์แบบเวลาที่ผิดหวังมาครั้งหนึ่งจะค่อนข้างที่จะดาวนะคะเนื่องจากว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดีและดีรอบด้านและทำทุกอย่างอย่างเต็มที่และดีที่สุด บางครั้งบางทีไปเจอคนที่ ทำยังไงเขาก็ไม่รักอ่ะก็จะผิดหวังก็จะรู้สึกแซดรู้สึกเศร้าหนักกว่า คนทั่วไปเนื่องจากว่ามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราทำดีทำไมถึงมันไม่ได้ดีเพราะเขามีความเชื่อเรื่องของการทำดีได้ดีแต่บางครั้งบางทีเนาะชีวิตมันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ดีนะแต่สิ่งดีๆมันอาจจะรออยู่ข้างหน้าไอ้สิ่งที่เขา ที่เราไปเจอคนที่เขาไม่โอเคกับเรามันไม่ได้หมายความว่าเราไม่ดีอะแต่มันหมายความว่าคนที่เขาไม่เลือกเราอะเขาอาจจะไม่คู่ควรกับเราก็ได้เนาะสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะอะไรอีกที่เป็นนิสัยและตัวตนในเรื่องของความรักของคนที่เกิดในวันพฤหัสต้องบอกว่าเป็นคนที่ทุ่มเทนะ เป็นสายเปย์ทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความรักเพื่อคนที่เขารักนะจะทุ่มเทนะ เปย์ทุกสิ่งทุกอย่างอยากได้อะไรอยากคนรักอยากได้อะไรคนรักมีความ ต้องการอะไรคนรักอยากจะสุขสบายอย่างไรเขาจะหามาให้เขาจะทุ่มเทเขาจะทำเต็มที่เขาจะ support อย่างเต็มที่เป็นคนที่ทุ่มเทและเปย์จริงๆนะ อะไรอีกที่เป็นนิสัยและก็ตัวตนในเรื่องของความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความสุขง่ายๆได้ตัวเองคนเกิดวันพฤหัสบดีนะในเรื่องของความรักจะเป็นคนที่ใครอยู่ด้วยก็สบายใจเขาจะไม่ได้แบบจู้จี้จุกจิกงุนง่านนะกับไลฟ์สไตล์หรือความเป็นอยู่ของคู่เขานะเขาจะให้พื้นที่ส่วนตัวกับคู่ของเขานะให้ได้เป็นอิสระให้มีความมีชีวิตเป็นของตัวเองนะเพราะนั้นแล้วเขาจะไม่วุ่นวายอ่ะนะอยู่ด้วยแล้วใครอยู่ด้วยก็จะรู้สึก happy มีความสุขใครอยู่ด้วยก็จะรู้สึกสบายอกสบายใจใครอยู่ด้วยแล้วก็จะรู้สึกว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยเป็น safe zone ของเขาเนาะเพราะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของความรักต้องบอกเลยเขาเป็นคนรักที่ดีมากนะเขาเป็นคนรักที่ดีจริงๆแต่บางครั้งบางทีถ้าเกิดว่าเจอความผิดหวังเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าคนนั้นไม่คู่ควรกับคุณเท่านั้นเองนะหรือเขาอาจจะเขาแค่มีสิทธิ์เลือกและเขาอยากเลือกในแบบที่เขาต้องการบางคนอาจจะอยากเราอาจจะดีเกินไปเขาอาจจะรู้สึกอยากได้คนที่แบบรู้สึกว่า มีข้อเสียหน่อยเพื่อให้ ชีวิตเขากระชุ่มกระชวยในมุมที่เขายังไม่ได้เติบโตในเรื่องของความรักก็ได้นะคะเพราะโดยทั่วไปจริงๆแล้วคนก็ชอบคนดีนั่นแหละแต่ว่าบางครั้งบางทีอยากจะหาเรื่องให้ตัวเองทุกข์ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะแต่จริงๆแล้วคนที่เกิดวันพฤหัสบดีต้องบอกเป็นคนรักที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็ช่างเอาอกเอาใจด้วยนะคะอะไรอีกที่เป็นนิสัยและตัวตนของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัว คุณจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคู่ครองคุณจะไม่ใช่แค่คู่ครองหรือไม่ใช่แค่แฟนไม่ใช่แค่คนรักคุณจะเป็นที่ปรึกษาด้วยคุณพร้อมที่จะรับฟังคุณพร้อมที่จะให้คำแนะนำดีๆคุณพร้อมที่จะเป็นที่พึ่งที่เยียวยาหัวใจนะคุณพร้อมที่จะ support เป็นผู้ฟังที่ดีด้วยเพราะนั้นคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคู่รักหรือคนรักของคุณเลยนะในเรื่อง